ทำไมปัจจุบันการดูดวงยังมีอยู่ในตอนที่ 2 ครับ เวลาที่เราพูดถึงเรื่องลี้ลับครับ เรื่องที่พิสูจน์ได้ยาก จะมีทฤษฎีจิตวิทยาที่น่าสนใจทฤษฎีหนึ่งครับ ชื่อว่าทฤษฎี Locus of Control ของ Julian Rotter คอนเซปต์ง่ายๆ คือเวลาที่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับเราครับในแต่ละมื้อแต่ละ day เนี่ยเราจะเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ เป็นเพราะว่าตัวเราที่ทำลงไป หรือเชื่อว่ามีสิ่งบางอย่างดลบันดาลให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมากับตัวเราครับ ในจิตวิทยาก็จะใช้คำว่าอำนาจในตน หรืออำนาจนอกตน ถ้าเราเชื่อว่าชีวิตเนี่ยเราลิขิตเองครับ มันก็คือ internal อำนาจในตน อีกมุมหนึ่งก็คือ external ครับ ก็คือเชื่อว่ามีอะไรไม่รู้ครับบางอย่างมาดลบันดาลให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมา ในคนปกติก็มีทั้ง internal แล้วก็ external อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากครับ ในตอนที่เรามั่นใจอะไรมากๆครับ ช่วงนี้ internal เราก็จะเยอะหน่อย ในมุมกลับกันครับ เวลาที่มนุษย์เจอสิ่งที่เราไม่รู้ไม่มั่นใจครับ ช่วงนั้น external มันก็เยอะครับ ทุกอย่างมันดูควบคุมไม่ได้ out of control ไปหมดเลย ต้องคอยหวังการพึ่งพาครับ หรือรอสิ่งอื่นให้มันดลบันดาลให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นมาครับ ประเทศในแถบสแกนดิเนเวียในปัจจุบันครับ ก็จะสอนเด็กในมุมของ internal locus control เยอะๆครับ เพื่อให้เด็กมีความมั่นใจแล้วก็พึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด เชื่อในตัวเองก่อนครับ ก่อนที่จะพึ่งพาอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้เลยฮะซึ่งในทฤษฎี locus of control เนี่ยฮะระหว่างเชื่อในตัวเองมากๆ กับเชื่อว่ามีอะไรบางอย่างที่มาดลบันดาลให้มันเกิดขึ้นครับ ผมจะขอยกตัวอย่างเรื่องดวงกับความรัก เวลาที่เราไม่สมหวังครับ แล้วเราก็คิดว่าตัวเราเองเนี่ยพยายามในเรื่องชีวิตคู่เนี่ยมากพอสมควรแล้วนะ แต่มันก็ไม่เป็นดังใจหวัง แล้วเราก็พยายามหาคำตอบถึงความไม่สมหวังนั้นจากตัวเรา เฮ้ยทำไมถึงเป็นแบบนั้น เราก็ทำทุกอย่างที่เราทำได้แล้วนะ เออทำไมมันไม่สมหวังสักทีล่ะ ในสถานการณ์แบบนี้ก็เหมือนเนื้อเพลงเลือดกรุ๊ปบีเลยครับ ช่วงแรกของเนื้อเพลงก็คือยังเชื่อในตัวเองอยู่ เราทำทุกอย่างหมดแล้ว ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำ ทีนี้พอมันไม่มีคำตอบครับ ก็กลายเป็นเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เกิดจากสิ่งอื่นขึ้นมาทันทีที่มันดลบันดาลให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นครับ อาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะราศีของดวงดาว คุณผู้ฟังเริ่มเห็นภาพหรือยังครับโอ้ตอนแรกนี่ internal เราเยอะมากเลยครับทุกอย่างเนี่ยเกิดจากความพยายามของเรา พอมันไม่สมหวังครับ external ของเราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อคอยหาคำตอบที่เราไม่เข้าใจครับ ในกรณีเดียวกันครับ ต่อให้มันไม่สมหวังคนที่มี internal ในตัวเองเยอะมากๆ ก็ยังจะเชื่อในตัวตนของตัวเองอยู่ครับ ต่อให้มันสมหวังหรือไม่สมหวังก็ตาม ผมจะนึกถึง quote หนึ่งของคุณแพรวาเลยครับเมื่อนานมาแล้วครับ ซึ่งก็เขียนไว้ว่าเลิกขอพรเรื่องความรักแล้ว อย่าให้เรื่องความรักเป็นเรื่องของเทพเลย ให้เราสู้ด้วยตัวเราเองดีกว่า ส่วนคนที่เชื่อใน external มากๆ ว่ามีอะไรดลบันดาลให้มันเกิดขึ้น ก็อาจจะตั้งคำถามที่มันแตกต่างออกไปครับ เทวดาประจำตัวกูเพิ่งฝึกงานอยู่หรือเปล่าวะ ทำไมช่วงนี้ชีวิตกูดูแปลกๆคุณผู้ฟังครับความไม่แน่นอนกับคนเราเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยครับหลายครั้งเราก็หาคำตอบได้ครับหลายครั้งมันก็ไม่มีคำตอบให้กับเราครับแต่สุดท้ายแล้วบางครั้งครับ การที่เรามองโลกอย่างที่มันควรจะเป็นมันอาจจะเหมาะกับมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบอย่างพวกเราก็ได้ครับความเชื่อในอำนาจนอกตนเองครับหรือ external locus control เนี่ยมีสิ่งอื่นมาดลบันดาลให้เกิดเรื่องนี้กับเราขึ้นมาครับแล้วเราก็หาที่พึ่งทางใจสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกชนชั้นทุกการศึกษาทุกฐานะเลยครับจะเป็น blue collar หรือ white collar ครับเกิดขึ้นกับเราได้หมดเลยครับเวลาที่เราควบคุมอะไรไม่ได้เลยในประวัติศาสตร์ที่เราเรียนครับเราก็เคยได้ยินกรณีที่ราชวงศ์โรมานอฟที่เชื่อรัสปูตินแล้วก็บริหารประเทศจน เรียบร้อยไปเลยครับ ขนาดยุคโลกาภิวัตน์แล้วครับก็มีกรณีอดีตผู้นำเกาหลีนะครับที่เขาลือกันว่าคนข้างตัวเขาลือกันว่าเป็นหมอทรงอะไรทำนองนี้ครับแล้วก็เชื่อแต่มันก็เป็นข่าวอะเนาะแต่ในบ้านเรานี่ก็จะเห็นเยอะหน่อยครับ ดูข่าวสินแสกับดราม่าเงินเป็นร้อยล้านครับเราก็จะเห็นลูกดวงนี้แทบจะทุกระดับเลยฮะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตครับที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยครับนอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พูดไปพูดมากูเริ่มไม่ต่อต้านแล้วกูจะเข้าร่วมแล้วเนี่ย ของติดกระเป๋าของเราจะขาดอะไรก็ได้ครับยกเว้นชะตา มีประโยคหนึ่งครับของสตีเฟนฮอว์กิงพูดถึงกรณีความเชื่อที่ว่ามีอะไรบางอย่างมาดลบันดาลให้เกิดเรื่องราวต่างๆเนี้ยประมาณว่าคนที่เคลมว่าทุกอย่างเนี่ย มันถูกกำหนดเอาไว้แล้วก็ยังมองรถก่อนข้ามถนนอยู่ดี ประมาณว่าถ้ามีคนไหนครับที่เชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันถูกกำหนดเอาไว้แล้วเพิ่งไปดูดวงมาครับตอนอายุ22หมอดูบอกว่าจะได้แต่งงานตอนอายุ28ดูเสร็จลองมาข้ามถนนแถวแยกอโศกดูก่อนครับ ขนาดมีทางม้าลายมีไฟแดงมันก็ยังบิดมาเต็มหลอดเลยครับ ข้ามไปสักเดือนหนึ่งครับก็จะกลับมาทบทวนคำทำนายของหมอดูประมาณว่าแบบแต่งงานตอน28แน่นะวิ พูดถึงเพลงเลือดกรุ๊ปบีครับคุณเคยสงสัยไหมว่าไอ้ทฤษฎีบุคลิกภาพเนี่ยครับมันไปเกี่ยวกับเลือดกรุ๊ปได้ยังไงวะ ในเว็บไซต์เซ็นทรัลครับมันจะมีบทความหนึ่งที่ชื่อว่า Can Your Blood Type Influence Your Personality ปี 1920 ปี 1930 ครับมีชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งครับเอาเลือดกรุ๊ปมาแบ่งกับนิสัยของแต่ละคน คนกรุ๊ปนี้มีนิสัยพื้นฐานเป็นแบบนี้แล้วก็ส่งต่อความเชื่อนี้ครับต่อไปเรื่อยๆพอยุคปัจจุบันครับมันก็มีข้อถกเถียงทางสถิติเยอะเลยครับแล้วก็ดูเป็นการเหมารวมด้วยซ้ำไปเราเรียกมันว่า stereotype คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามครับประชากรทั้งโลกนี่มีหลายพันล้านคนมากเลยนะครับ แต่กรุ๊ปเลือดมี4หมู่ แค่คนเดินมา5คนนิสัยก็ไม่ได้เหมือนกันแล้วครับ แล้วทำไมต้องมาเปรียบนิสัยกับกรุ๊ปเลือดในกลุ่ม ABO ทำไมไม่เปรียบกับ RH บวก RH ลบอะไรเงี้ยครับ และนี่ก็คือดูดวงกับจิตวิทยาในตอนที่ว่าทำไมการดูดวงยังมีอยู่ในตอนที่ 2 ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับสำหรับการรับชมรับฟัง หัวข้อ EP หน้าเราก็จะมาสรุปเรื่องราวมหากาพย์ที่เล่ากันมาในหัวข้อดูดวงกับจิตวิทยากันครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับการดูดวงและก็จิตวิทยาก็มาแชร์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ